ครับเอฟ
ไม่เจอหลายวันแล้วโอ้มาทุกวัน
ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับโอ้
เรามาเราบางทีเราก็นั่งกินเหล้า
เบิ่งครับ
อะไรบ้าง
มื้อนี้
ก็นั่งก็นั่ง
นำเสนอบรรยากาศ
เราเป็นผู้ชายอะ
หลังเวทีครับ
เอ๊ะไม่กินเหล้าเลยไหม
ครัวหลังฮ้าน
ผมไม่ค่อยกินนะครับ ไม่ค่อยกิน
มันหิวแห้งๆก็กินเบียร์สักหน่อย
มันมีหิวแล้วเหล้ามันมีหิวแล้ว
กินแต่น้ำฟอง
บ่ผมบ่ค่อยผมบ่กินหรอกเหล้าผมบ่
กินแต่น้ำฟอง
ฮะ
น้ำมีฟอง
น้ำมีฟองเบียร์
เบียร์เย็นๆจะกระป๋องครับมันฮ้อนๆแห้งก็กินอยู่
ต้องกินสีเขียวนะ สีแดงไม่อร่อยมันเปรี้ยว
ว่าไม่กินก็ดีแล้วเพราะเราขับรถอ่ะ
ครับ
แล้ว
นำเสนอครับ
เราอย่าประมาท
โอ้ขมดีแท้
บรรยากาศถ่ายครัวครัวหลังฮ้านครับ
เออขมดีฮะ
เราเรา
กินได้บ่นี่
เราอย่าประมาท
กินปกติ
เพราะว่าการขับรถเนี่ยประมาท
กินคือเปรี้ยวเลยดิ
เออ
เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ย
บรรยากาศหลังฮ้านครับมื้อนี้
พาคนอื่นเดือดร้อนไปเลย
หลังรถนี่เลยครับมาชมครับ เคพอเอกมื้อนี้มันแดงคือมันออกคลิปได้บ่นะ
นี่เลือดแท้มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
มันจะออกค้ำๆหน่อยนี่นะคือเลือดแท้
ได้อยู่เนาะแท่งสีเนาะคันมันบ่แดง
บ่จ่อแห้งบ่เป็นไร
มันบ่แดงคือ
ไอ้ประเภทแดงแดงคือปูน
อันนั้น
น้ำปูนอันนั้นคือมันเป็นเลือดผสมไอ้สี
อันนั้น
อ้าวแล้วมันมันมีผสมได้เหรอ
นี่
มี
เป็นก้อนเลย
สีผสมอาหารไงป๋าทำให้แดงสดน่ะมันไม่ใช่หรอกมัน
อันนี้เป็นก้อนมันยังไม่ตี
ถ้าเลือดจริงๆมันต้องอย่างนี้ไงนี่คือของแท้
เข้มๆหน่อย
ก้อนนะ
มันมันต้องมีเป็นสีแบบนี้มันนี่คือเลือด
แล้วเป็นก้อนนะ
น้ำตาลเข้มแล้วเป็นก้อน
อืม
ทุกวันนี้เขาผสมผสมสารอาหาร
ถูกแล้วครับ กำลัง
ขายกันเยอะละ
ใส่ยังไฟรถมันถือพัดลมเหรอ
อย่ามันลวกเนื้อมันบ่สด
แม่มโอยๆเลยครับ
โอ้คุมดีครับ
มันพออุ่นนี่ล่ะจักหน่อยก็ได้
ตาก่อน <laughs> เนื้อมันจะบ่สุก
อืม
มาเปิดเนาะ
ปิดปิดเด้น่ะ
ก็เมื่อกี้มันร้อนแล้วนี่
ร้อนก็ปิดไว้ไง
มันเดือดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
บ่บ่ได้ว่าเปิดให้มันเย็น
พี่
แม่น
เราปิดเด้อเดี๋ยวนี้เราสิปิดให้มันเย็นเราจังสิใส่
ก็ไปแตะเฮ็ดหยังกันแตะแล้วก็เตะ
เมื่อกี้มันร้อนแล้วเมื่อกี้มันเดือดแล้ว
มาแล้วครับกินข้าวนำกันเด้อครัวหลังฮ้านครับกับไอ้มอดพู้นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พระเอกน้อยองค์หนึ่งก็มาท่า
นี่อีกหน่อยดิ
ครัวพาข้าวแล้วเออพระเอกน้อย <laughs> เพิ่นได้กินแล้วได้กินข้าวแล้วแหละ <laughs>
ทอดง่ายตัว
อืมไม่หยังอะแบบใด
แม่ตดออก
เอาคือว่าจั่งซั้น <laughs> แบบใดน้อคือว่าจั่งซี้น้ออ่าตดออก
เจอ เจอพายุก็หน้าเวที
ตดออกแล้วใหญ่ส่ำนี้เลยบ่นี่
เอ้ยหน้าเวทีว่าหน้าประตู
ตดออกมาหลุดพุดเลย
ส่ำนี้เลยบ่
หน้าประตู
ต้นนี้ละ
เอา
ทอดง่ายเลย
<laughs> อีหลีบ่
เอา
ไอ้ลูกรัก
กูไปทางไหนล่ะ
ไอ้เบี้ยนติ
งอหน่อยงอหน่อยไปทางไหน
โอ้ง้อน้อย
อันนี้ที่เขาว่าเขาเรียกเขาเรียก
ง้อน้อยยังเป็นคอนเทนต์ให้อีหลีบุ
เรียกว่า
คอนเทนต์ให้อีหลี
ลากผมเหรอ
มันมันเป็นยัง
จักแล้วคือว่าให้ไปอยู่นำมันหมูหยอง
เนี่ยเขาเรียกว่าลากผมเลยเงี้ย
เอาเว้าที่แรกคอนอันอันมาคอนเทนต์แรกเด้บัดนี้คือคอนเทนต์สองคอนเทนต์สามย้านบ่แม่นอีหลีอยู่ว่ะเอามันไปอั่นอยู่นำเลยเด้อว่าซั่นพ่อสิฝากไว้
ลากผม
ให้ไปอยู่พุ่นบ่นะ ใส่บีไป
จักแล้ว
ก็ต้องใส่ดีเลยตัวนี้ผมแห้ง
แม่นบ่
ผมครับ
เอาบีขวดนั่นแหมผมให้
เจ้าซื้อมาจากโลนี่ โลนึงบ่
ซื้อมาโลนึง
อ้าย ผมให้เจ้าไปน่ะแหม
ก็จะมามันบ่เห็นเลยว่ะ
โอ้
หรือมันสิอยู่
อยู่ในรถคันแดงนี่ล่ะ
ขั้นขาวคือไหนบุบ่ผมเอาลงน้ำเด้
โอ้โอ้โอ้ห่วย
ช่วงข่อยเอายางลง
โอ้
ฮะ
เบิ่งนี่ครับก้อยครับ ถ้าได้บอกอยู่ก้อย ควายว่านะ นี่พ่อเอก
ช้างไอ้ช้าง
รังสรรค์เองมื้อนี้
นะ
โชว์ฝีมือเอง
เอาเบียร์ไหมล่ะ
นะครับ
ให้ใครไปซื้อเบียร์ได้ไหมกินได้ป่ะ
ให้ให้ใครไปซื้อ
นั่งได้ป่ะกินได้ป่ะ
ก็นั่งได้นั่งได้ครับ
แล้วใครไปซื้อตรงไหนให้
ก็นอกจากไปซื้อข้างหน้าแล้ว
โอ้กับหัวหอมครั้งเลย
ไม่มี
ฮะ
ไม่ให้ใครไปซื้อ
นั่งได้ก็แอบๆหน่อยนะครับจ้าวแต่ว่าเจ้านายเข้ามาพอดีมันไง
นี่ไงนี่ไงคนพิเศษเนี่ย
นี่ไง เอ้ยครบ ไปซื้อเบียร์ให้ป๋าเขาหน่อย
ถามว่า
ครบ
ฮะ
ป๋าจะจะให้ทุนไปเอาเบียร์ช้าง
เอาได้ป่ะ
มีมีมีเด็กเดินป่ะ
ไม่ใช่เอานั่งกินนั่งกินได้ป่ะถูกดูป่ะ หรือไม่
ไม่ไม่หรอกครับเราก็อยู่ในส่วนของผู้ใหญ่ไม่เป็นไรก็คือหลบหลบซ่อนๆหน่อย
เอาเอาเอาไปดิ ซื้อได้ป่ะล่ะ
ตรงตรงไหนมันมีขาย
มันโจเลยอะ
ข้างนอกข้างนอกมี
ผมข้างผม
แล้วเขาแบบ
ซื้อมาแล้วเนี่ย
เอาเอาสักหกขวดพอวะ
ไม่เอาไม่เยอะขนาดนั้นครับ
โอ้ยยังมาไหลเลย
สองสามป๋องก็พอครับไม่เอา
อ่าหกกระป๋องหกป๋อง
ไปซื้อแล้วนะครับ
หกป๋อง
อีกอยู่ว่าได้ คุณได้ประตูทางเขา
เอ้ยไม่ได้หรอกเองด้วยไง
เออตั้งชื่อ
ข้างใน
มีเขาก็ได้
นั่นละ
เองด้วยเองด้วย
หาหาเด็กหน่อยก็ได้ตัวหาเด็กหน่อย
น้อยไปหรอ
คันคันแม่น
อันนี้คืออะไร
เด่นมันอยู่กับใครเนาะ
ที่ไทยเหรอที่อะไร
เนี่ย
อันจะให้บักยาวไปกับสามมือพุ่นแหละเมื่อก่อน
ไปอยู่ครับมันน้ำปลาไม่มี
ต้องเอาไปซื้อรถไป
อ๋อ
บอกเบ้นกันแล้ว
เออไป
เด่นนี่ไป
ยังอยู่ก่อน
นั่นละเนี่ยนะ ผมบอกว่า ผมบอกว่า เอ้า
ใช้ความใช้ความสามารถเอาแล้วนะ
เป็นเด็กน้อยยังก็สิใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้
เนาะ เนาะใช้ความสามารถเอาแล้ว
ใส่ได้อยู่
ฮะ
แต่เจ้าท่าไหวบ่
เมื่อยังอยู่พ่อเอก
ว่า
นี่น้ำปลา
ขมดีให้
นี่เด้น้ำปลาไหม ใส่บ่
ตายบ่มี
โอ้ย มีหยังบุ
ใส่เกียร์ไหม
ก็บ่ได้บี้น่ะ บี้ขวดใส่เลยที่ยังบ่ได้ ก็บ่ได้เลียดบ่
เอาเมียหน่อยเอาเมียเมียแม่แม่หน่อยก่อน
โอ้
เบียร์ขวดกับเข้มดิ เออเบียร์ขวดอันอันดีขวด
โอ้
ทีละเป็นทีละ เป็นอย่างมันจะเกิดลูกนิมิตกับอันแตงโมออกมา ลูกนิมิตของอาตมาเนี่ยแตงโมแตงโมผ่าดูข้างในแดงแดงลูกนิมิตของอาตมาผ่าดู
ตลกตลก
ใส่ยังใส่เล่แล้วเลียดก้อนๆนั่นเนาะ
ข้างในก็แดงแจ๋ แบบนั้น
คนใส่เลยแบบนี้
เจ้าเย็ดเด้อ
ฮะ
พอดีซ้ำใหม่เจ้าไม่พูดเลย ได้ซ้ำใหม่
ตากับคนได้
คอยคนก็ได้ตามหนัก
พอดี
นี่ดิ
คนก็ได้
เฮ็ดแม่แม่หน่อยก่อนคน จะกินเนื้อ
นี่บ่อันนี้บ่
ต้องบอกเบ้นเลยดิต้อง
ว่านี่ผมผมเฮ็ดแล้ว
บ่แม่นอันอันนี้ติที่ใจคน
แม่แม่แม่
มา
เอาอีกก็ได้
โอ้คือบ่สับปะรดสับปะรด
ซับอีกเมื่อไรหลายๆก็ได้
อืม
พอ
เออ
ป๋าป๋าเคยกินไหม
ป๋าเรากินอยู่ไหมเรากินหมดเลย
กินดิ
เหรอ
กินได้ทุกอย่างไงผมอ่ะ
กินแล้วครับ
เขาไม่
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
ไม่หืออือกินหมดเหรอ
คันรุ่นนี้อุปกติสิปลดระวางเลยเนาะ
นี่ไงเกลือนี่ไง
แค่เรากินได้เสแสดงว่าท้องท้องเราดีอยู่
เดี๋ยวจะซ้ำให้
กิน
ครัวหลังฮ้านครับพี่น้องกับพ่อเอกไอมอดนะ
กินได้ทุกชนิดอ่ะ จะขมจะ
เด็กน้อย
จะไม่ขมอะไรกินหมด
มันอาหาร
หลังฮ้านครับมื้อนี้
อาหารอีสานป๋าเอ้ย
คิวการแสดงเฮาอยู่
โอ้
แต่ก่อนนี่ใช่อยู่
วัดไตรมิตร
เขาแอนตี้กันมากกับอาหารอีสานนะก็
พิทยา
เออ
กินกันไปทั่วแมงอะไรกินหมด
แม่นบ่ โรงเออโรงเรียน
ขี้ควายนี่ถ้าผักออกในข้างในกินได้อีก
เออเอาขี้ในข้อ
โรงเรียนไตร
ไม่
กันนะ
พิทยาครับ
ไม่ใช่หมายถึงมันมีแมง
ตำบลสะพังครับอำเภอบ้านแท่นจังหวัด
เจาะกินอยู่ไง ก็เอามาประกอบอาหารคนอีสาน
จะขี้เพี้ยไม่มีเราขี้ในข้อกัน
ชัยภูมิครับ บรรยากาศหลังฮ้าน
นี่ถามว่าคนอีสานทำไมมันถึงแข็งแรง
กำลัง ประกอบอาหารครับพุ่นน่ะ
กินข้าวเหนียว
ทางพุ่นไปฝาก
กินอาหารซึ่งอาหารพวกนี้มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
แม่หน่อยพะนะก้อย
เออ
แต่ในขณะเดียวกันคือคนไทยเขากินไม่เป็นอ่ะเขากินแต่ข้าวต้มกินแต่พวกโจ๊กพวกอะไร
ควายของแท้เลยครับเนื้อควายพะนะ สดๆเลย มากินนำกันครับพี่น้อง
นี่ร่างกายมันอ่อนแอ เนื้อนิ่มๆทำงาน
สมปาก
เนี่ย
หนักก็ไม่ค่อยได้แต่คนอีสานนี่สู้
ผมเนี่ยกินเป็นทุกชนิด ไม่ใช่กินเป็นกินได้ทุกชนิด
ขนมปลา
อ่า
ทีมงานเจ็ดประจันบาน
เขากินอะไรกันผมกินหมด
ป๋าป๋าอะไรครับป๋าอะไร
ใช้นันครับ
ป๋าชัยอนันต์อ๋อ
ใช่ยันนั่น
ทีมงานเจ็ดประจันบาน
ปลาร้ามันสิหลายโพด
ร้านกินร้านดิบยังกินเลย
หลายบ่เสียบ
อ่า
หลายบ่เสียบ
สุดยอด
อันนี้หน่อยเนาะคุณนำไปทูเนาะ
กินเป็นปั่นเลย
แต่ว่าป๋าเป็นป๋าเป็น
เอาพี่น้องครับ
คนจังหวัดอะไรนะ
คนนครสวรรค์
โอ
คน้ไทยแท้เลยนะ
นครสวรรค์เนี่ย
แต่กินได้หมด
โซนเหนือแล้วเนาะนครสวรรค์ถือว่าทางเหนือใช่ไหม
เหนือตอนล่าง
เหนือตอนล่างเหนือตอนล่าง
ตอนล่าง
ผสมกลาง
ภาคกลางตอนบน
กลางตัวบน
อ่าเหนือตอนล่างแต่กินได้หมด
แต่ลาบเหนือก็อร่อยนะแต่ก็ชอบกินนะลาบเหนือ
เอาพี่น้องมากินน้ำกันครับอุ้ยบ่แซ่บแน่นอน
ลาบเหนือมันจะเป็นไอ้ลาบแดงไง
ใช่
ลูกเรียกลูก
เออเหมือน
เขาฝากเลือดใส่เลยเด้
ฮะ
ฟังใส่บ่ล่ะ
เขาบ่ใส่ข้าวคั่วทางเหนือน่ะ
นี่ดิ
แม่น
บ่มันรู้เด้
เฮ็ดแบบมือนั่นนะ
เขาใส่เขาใส่แต่ผักหอมปี
เอาออกก่อนเอาเอานี่เอา
กับบักพริกกับเลือด
วางใส่เลย
กับสะระแหน่แต่ว่าเขาบ่ใส่ผักหอมปี
เดี๋ยวมามามาเอามาเดี๋ยวจะใส่ไปใส่จักหน่อย ของ
อมอส
เจ้าจัดการเลย
คุณป๋า
ผมผมเคยถูกย้ายไปอยู่ศรีเมืองใหม่นะ
เอาครับมาให้
โอ้
กำลังแรงเชียร์แรงใจกันกิน
ใหม่อุบลนะดิ
อุบลนะเออสมัย
ด้วยกันครับ ครับคลิปนี้เป็นซ้ำนี้ครับคลิปหน้า
โอ้ทางนั้นยิ่งใหญ่เลย
โอ้สมัย
บรรยากาศ
ไว้ใส่
ดิน
ไทยครัว
ตัวนี้ก่อนเนี่ย
ดินลูกรังอยู่อะ
ประมาณนี้แหละครับ
ซ้ำเสียงมัน
บ๊ายบายครับ
ใส่งาน
จาก